แล้ววันนี้ผมก็จะมาแชร์ทั้งหมดที่ผมได้ทำลงไปในหุบเขา สี่ หรือหุบเขา ไอ วี นะครับผมจนผมได้ทั้งหมดนี่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแคปซูลบัค C ผลิต ยี่สิบสี่ ชิ้นต่อนาทีนะครับแล้วก็แคปซูลบัค A ผลิต สิบแปด ต่อนาทีนะครับเอ่อแบตเตอรี่หุบเขาขนาดใหญ่นะครับผมผลิต สิบแปด ใช้ แปดถึงสิบ ต่อนาทีนะครับผมแล้วก็จำนวนการใช้แร่ทั้งหมดในเมืองนี้ไม่อุดตันนะครับเพราะว่าแร่ออริจิเนียมผลิต ห้าร้อยหกสิบ ต่อนาทีนะครับแต่ใช้ไป ห้าร้อยสี่สิบ ต่อนาทีและอเมทิสใช้ สองร้อยสี่สิบ ต่อนาทีแล้วก็ผลิต สองร้อยสี่สิบ ต่อนาทีนะครับผมแร่เฟอร์เรียมก็เหมือนกันใช้เต็มจำนวนเป็นยังไงไปดูกันโดยก่อนอื่นเลยที่แร่ออริจิเนียมของผมจะไม่เต็มนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับผมมันจะเต็มน้อยนิดนึงแต่ว่าผมใช้วิธีนี้ก็คือเมื่อทุกคน ระดับการพัฒนาภูมิภาคนะครับทุกคนต้องอัพให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับแล้วก็มันจะมีนี่การขนถ่ายข้ามภูมิภาคนะครับผม ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถมากดตรงนี้ได้ผมกดตรงนี้นะ ก็คือกดมาที่ฐานใหญ่ของเราใช่ไหมแล้วก็การขนส่งข้ามภูมิภาคนะครับนี่ผมส่งแร่ออริจิเนียมจากที่นี่ไปที่อูหลิงนะครับผมจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย นะก็จะทำให้มันตันช้าลงแต่ไม่ใช่ว่าไม่ตันเพราะว่าเนี่ยครับตามตารางก็คือผมผลิตทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วมันขาดแค่หินแดงอีกนิดหน่อยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดีนะครับผมก็เลยรวบยอดที่ตรงนี้ นี่คือเอ่อลงแหล่งพลังงานนะครับผมหรือ Thermal Bank นะที่จะช่วยเพิ่มกำลังไฟนะครับผมจะเอาเข้าเอาออกอยู่สักพักหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมเอาเข้าไว้อยู่แต่สามารถเอาออกได้แล้วเพราะว่า เครื่องที่ผมสั่งทำงานมันไม่ได้ใช้อยู่นะครับปัจจุบันนี้มีเครื่องที่เอาไว้ย่อยพวกของที่ตอนที่เรานั่งจัดแปลนอะไรเงี้ยของมันจะเกินใช่ไหมครับไม่ได้ทำแล้วก็สามารถเก็บได้มันก็จะเหลือห้าเครื่องพอมันเหลือห้าเครื่องปุ๊บจำนวนการใช้งานก็จะลดลงเนี่ยครับจำนวนการใช้งานในเชิงทฤษฎีมันก็จะเหลือแค่แปดนะครับจากประมาณ เก้าถึงสิบ ก้อนต่อนาทีนะเพราะฉะนั้นเราก็จะผลิตแบตได้เยอะมากขึ้นต่อนาที ประมาณนั้นเนี่ยเพราะว่าคะแนนมันมันจะเกินนิดเดียวนะครับพยายามปรับให้มันเกินแค่นิดเดียว โดยอันนี้ก็เป็นจะเป็นฐานหลัก เอ ไอ ซี นะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นฐานหลัก เอ ไอ ซี ของผมเองซึ่งแปลนของ ฐานหลัก เอ ไอ ซี ของผมส่วนใหญ่จะมาจากแบบนี้เลยแปลนที่ผมได้แชร์ไปในคลิป short นะครับผมแต่เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้ description อีกหนึ่งทีนะครับผมก็จะเป็น ประมาณนี้ นะแต่ว่าเราจะตัด Thermal Bank ออกไปแล้วนะครับผมผมผมคือตัด Thermal Bank ตรงนี้ออกไปแล้วก็เครื่องนี้ เอาไปตั้งแยกนะครับผมไม่ได้อยู่ในแปลนแต่ที่ผมตั้งไว้ในแปลนก็เพื่อที่จะให้ทุกคนเอาไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ผมเอาไปตั้งแยกนอกแปลนแล้วเครื่องนี้มันคือผลิตผงเหลืองบดย่อยอันนี้นี่เองนั่นแหละนะครับผมมันก็เลยต้องมีเครื่องนี้ไว้นะ เผื่อทุกคนลืมแต่ทุกคนแปะแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ที่อะไรนะครับจากภาพตัวงานจริงเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ก็โล่งนะครับเนี่ยสามารถเราสามารถเอามาแปะได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ตรงนี้เป็น ที่ผมบอกว่าผมแยกออกมากองไว้เป็นจุดจุดหนึ่ง ครับเนี่ยก็จะเป็นโรง แบงค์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 แต่จะมีตรงนี้ที่ผมเล่นท่ายากนิดนึงเพราะมันเป็นมุมนะครับผมก็จะเอาผงเนี่ยมาใส่สองเครื่องนี้แทนแทนที่จะเป็นตัวบด ดอกนะครับเราก็จะทำเอาผงเข้ามาใส่เลยเพราะว่าเรา บดดอกตรง เอ่อตรงนี้อันนึงแล้วใช่ไหมแล้วก็น่าจะน่าจะฝั่งนี้ นี่ อ่านี่ตรงนี้ผมก็บดอีกหนึ่งอันเพราะฉะนั้นเราจะเหลือสองผงที่มันหลงอยู่แล้วนะครับเราก็มาใส่ตรงนี้ก็จะเต็มพอดีครับตอนไหนใช้ตอนนั้นพอดีซึ่งใครที่ไม่เข้าใจว่าเอ่อเครื่องพวกนี้ผลิตยังไงก็สามารถดูได้ที่คลิป short นะครับผมผมทำ short ก่อนทำคลิปนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วก็นี่ตรงนี้จะเป็นโซนผลิต amethyst นะครับผมซึ่งอันนี้เอามาแปะตรงๆเลยนะครับผมสำหรับที่อยู่ในคลิป short ของผมเหมือนกันตามดูในคลิป short ได้นะครับนี่ก็คือฐานหลัก เอ ไอ ซี ศูนย์กลางของผม ผมใช้จะไม่ได้เป็นแปลนเดียวกับที่ทุกคนใช้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแชร์ ให้นะครับมันจะอยู่ใต้ description เหมือนกันผมจะแปะทุกอย่างไว้ใต้ description เลยนะจะอธิบายทุกแปลนแบบละเอียดยิบนะครับยิบเลยคลิปนี้ยิบยิบยาวๆกันไป ในการทำแปลนแบตเตอรี่นะครับผมผมก็จะใช้แบ่งสัดส่วนเป็นอัตราส่วนสองต่อสาม นะครับผมก็จะมีแบบพิมพ์เหล็กกล้าสองนะครับผมแล้วก็เอ่อ เนี่ยอันเนี้ยเอ่อปั่นผงออริจิเนียม สามนะครับเพื่อเข้าคลัง unit นะครับโดยเราจะเริ่มที่เรียงกันเลยครับแร่ออริจิเนียมทั้งหมดหกก้อนแล้วก็ให้แร่ออริจิเนียมผ่านเข้าไปในที่ unit บดย่อยนะครับเราก็จะได้ผงออริจิเนียมมาใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ต่อสายพาน unit ออริจิเนียมสองเครื่องเข้าสู่ unit ปั่นผงทดไว้ในใจ ต่อมาเป็น unit เก็บเมล็ดกับ unit เพาะปลูกนะครับผมเราจะทำ sand leaf กันโดยที่ ให้ใส่ sand leaf เข้าไปในเครื่อง unit เก็บเมล็ดนี่สองเอ่อสักยี่สิบหรือสิบต้นก็ได้นะครับผมจากนั้น ตัว unit เก็บเมล็ดจะ ส่งเมล็ดออกมาสองเมล็ดนะครับผมผมก็เลยทำสายพานสองเพราะว่าอัตราส่วนของเครื่องนี้จะรับ sand leaf หนึ่งต้นได้สองเมล็ดนะครับก็ตรงนี้ผมก็ทำ unit เพาะปลูกไว้เพื่อให้สองเครื่องนี้ทำ loop กันไปเรื่อยๆแล้วส่งเมล็ดออกมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วพอเมล็ดที่เกินมาจากอัตราส่วนสองต่อหนึ่งผมก็เอามาเข้า unit เพาะปลูกข้างนี้ เพื่อที่จะให้มันเกิดเป็นต้น sand leaf อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ เดินทางตามสายพานนี้ไปนะครับผมเข้าไปที่ unit บดย่อย จากนั้นก็ให้ unit บดย่อยที่ได้ sand leaf ไปนั้นแตกเข้าไปในเครื่อง unit ปั่นผงที่เราเตรียมผงออริจิเนียมไว้แล้วทั้งหมดสามเส้น แล้วก็นี่ผมปักเสาไฟไว้สี่ต้นนี่เลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเพื่อให้ไฟไฟฟ้าเลี้ยงอย่างเพียงพอนะครับ จากนั้นก็ให้ทั้งสามเครื่องนี้ก็จะได้เอ่อปั่นผงออริจิเนียมมาเสร็จแล้ว ให้เข้าไปต่อสายเข้าไปเลยสามสายครับ เข้าไปที่ unit บรรจุ แล้วก็จากนั้นขอให้ทดไว้ในใจอีกหนึ่งรอบ เราได้ผงออริจิเนียมแล้วนะครับ มาฝั่งนี้นะฮะผมจะเป็นเอ่อแร่เฟอเรียมนะครับผมทั้งหมดสี่ port โดยที่ขั้นกลางจะเป็นดอก sand leaf หนึ่งดอก นะครับ แล้วก็ให้แร่เฟอเรียมนะครับเข้า unit กลั่นหลอม แล้วก็ unit บดย่อยทั้งสี่สายเลยนะ แล้วก็ให้แบ่งออกเป็นสองสายเข้าไปที่ unit ปั่นผงสองเครื่อง นะครับ เราก็จะได้ปั่นผงเฟอเรียมแล้ว จากนั้นดอก sand leaf ช่องนี้เราจะต้องมาสร้าง loop เบอร์รี่หนึ่ง loop นะครับผม ซึ่งผมทำแบบเก็บสายนิดนึงก็จะกลายเป็นตัวรูปตัว L กลมๆแบบนี้นะครับผม คอนเซปต์เหมือนกับ sand leaf ฝั่งนี้เลย เหมือนกันเดะแค่รูปร่างไม่เหมือนกันนะครับ ให้ทุกคนเอาดอก sand leaf ใส่ ที่ unit เก็บเมล็ดเครื่องนี้ หรือเอาเมล็ดใส่ unit เพาะปลูกตรงนี้นะครับ ตามนั้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ นะ อย่าลืมนะ อ่ะแล้วก็ มันก็จะเป็น sand leaf ที่เข้าเครื่องไปแล้วมาออกตรงนี้นะครับผม จากนั้นให้ sand leaf เข้าไปที่ unit บดย่อย แล้วก็แยกออกเป็นสามสาย โดยผมจะเก็บหนึ่งผง แล้วก็ให้เข้าสองเครื่องตรงนี้ จากนั้นจาก unit ปั่นผงนะครับ ให้ต่อเข้าไปที่โรงกลั่นหลอม แล้วก็ unit แบบพิมพ์นะครับ จากนั้นก็ต่อจาก unit แบบพิมพ์เข้า unit บรรจุที่เราทดไว้ในใจเมื่อสักครู่นี้นะครับผมทั้งสองสายผมพยายามเก็บเก็บสายอยู่นะฮะ ก็ได้เท่านี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นแบตเตอรี่ม่วงนะครับผมให้เข้าคลังโปรโตคอลนะครับผมแล้วก็มันจะแยกเข้า thermal bank ได้สองเครื่อง แต่ว่าตัวแปลนนี้ผมจะไม่ได้ใส่ thermal bank นะครับ ที่บอกย้ายมาที่นี่แล้ว แปลนของบ้านหลักก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งผมผลิตได้สามเครื่องนะครับนี่มีหนึ่ง มีสอง แล้วก็สาม แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงผลิตแคปซูลบัคซีนะครับ ซึ่งผมก็แชร์แปลนไปแล้ว นี่ ก็ใช้แร่อเมทิสทั้งหมด แปด นะครับผมเข้าสู่ unit กลั่นหลอมนะครับผม แล้วก็ให้เข้าไปที่ unit ขึ้นรูป โดย unit ขึ้นรูปจะใช้อัตราส่วน สองต่อหนึ่งนะครับผม ก็คือ การหลอม สองอัน ได้หนึ่งขวดจากแปดเหลือสี่แล้วก็ตรงนี้เป็น loop เบอร์รี่ก็ใส่ต้นเบอร์รี่ดอก buckwheat เข้าไปสักสิบถึงยี่สิบต้นนะครับผมและ loop มันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติของมันเองเอาไปใส่ด้วยนะแล้วก็เหมือนกันครับเอาไปบดย่อยโดยที่ตัวยาจะบดย่อยได้อัตราส่วนคือหนึ่งต่อสองนะครับก็ก็คือหนึ่งต้นเข้าไปออกมาเป็นสองนะครับผมก็จะเอาเชื่อมเข้าไปใน unit เติมทั้งหมดสองอันแล้วก็ขวดที่เราได้มาก็ใส่เข้าไปเลยครับเพราะว่าอัตราส่วนของ unit เติมคือหนึ่งขวดหนึ่งผงจะได้แคปซูลบัคซีหนึ่งนะครับผมก็เลยทำออกมาเป็นสี่แบบนี้แล้วทุกเครื่องที่เป็น unit เติมก็เอามาใส่ข้างในเราเราก็จะทำเป็นแบบภาพกลับด้านกันนะสองเครื่องนี้จบแล้วสำหรับบ้านหลัก เอ ไอ ซี ของผมนะผมจะผลิตแบตเตอรี่แค่สามเครื่องนี่แหละนะครับเพราะว่าหินเฟอเรียมจะไม่พอเอาเนี่ยเพราะว่าจากที่คำนวณแล้วถ้าเกิดเราจะทำแบตเตอรี่เพิ่มนะครับผมหินออริจิเนียมจะไม่พอหินออริจิเนียมนี่ใช้ทำแบตล้วนๆ pure ๆเลยนะครับคำนวณแล้วหารสามดูก็ได้ครับหารสามดูจะตกอยู่ที่ประมาณสาม หนึ่ง สาม สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบ สาม แปด ยี่สิบสี่เนี่ยมันจะใช้หนึ่งร้อยแปดสิบต่อหนึ่งเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นไม่พอแล้วผมก็เลยปล่อยออริจิเนียมไว้อย่างนี้ให้มันผลิตแล้วก็ให้มันส่ง ไปที่เมืองอูหลิงแทนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อหนึ่งชั่วโมงก็ช่วยผ่อนเบาได้บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับต่อไปทางผ่านหุบเขาเป็นแปลทำยาเหมือนกันแต่เป็นแบบใหม่นะครับไม่ใช่แบบเดิมนะแบบเดิมที่ผมทำใน Shorts มันเร็วๆไปหน่อยนะครับก็เลยมาแก้นิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันกินพื้นที่บัสคังไปนะครับอยากเอาพื้นที่ไปย่อยของพวกที่แบบเป็นเศษเหลือจากในโรงต่างๆใช่ไหมแล้วก็ฐานใหญ่อยู่ตรงนี้มันผลิตอะไรเพิ่มไม่ได้นะครับผมก็เลยมีแปลนใหม่ขึ้นมาคือแปลนนี้เดี๋ยวผมแชร์ให้อยู่ใต้ description เหมือนเดิมนะเป็นแปลนใหม่ที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถใช้พื้นที่บัสคังในการทำอะไรก็ได้เพิ่มนี่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่บัสคังใช่ไหมฝั่งซ้ายเป็นบัสคังนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นที่วางฐานเราจะวางตรงไหนก็ได้วางไว้กลางๆก่อนเราจะได้ตั้งฐานนี้ได้ไวขึ้นนะครับโดยระบบก็จะเหมือนเดิมแต่เดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบหนึ่งก็คือเป็นใช้แร่เฟอเรียมทั้งหมดแปดช่องแร่เฟอเรียมทุกอันนะครับผมให้เข้า unit กลั่นหลอมแล้วก็ไปที่ unit บดย่อยแล้วก็เข้า unit ปั่นผงทดไว้ในใจเหมือนเดิมเข้า unit ปั่นผงสองอันใช่ไหมเพราะว่ามันตรงนี้เป็นสี่แล้วก็ฝั่งข้างบนก็เหมือนกันเอาเข้า unit ปั่นผงแล้วทดไว้ในใจเหมือนกันแล้วก็มาดูตรงนี้นี่คือโรงปั่น sand leaf ซึ่งก็เออคลิปนี้น่าจะพูดหลายรอบแล้วแต่ก็พูดอีกรอบแล้วกันว่าอัตราส่วนหนึ่งต่อสองนี่แล้วก็ออกมาสองใช่ไหมแล้วก็วน loop ตรงนี้จากนั้นก็ให้มันออกนี่เข้า unit บดย่อยจากนั้นต่อสายพาน unit บดย่อยสองอันนะครับเข้าไปที่ unit ปั่นผงที่เราเตรียมเฟอร์เรียมเอาไว้นะครับก็จะได้เฟอร์เรียมปั่นผงจากนั้นนะครับผมให้เอาเฟอร์เรียมปั่นผงเข้าไปใน unit กลั่นหลอมนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ unit ขึ้นรูปซึ่งอัตราส่วนในการทำขวดก็จะเป็นสองต่อหนึ่งนะครับผมเราก็จะใช้เหล็กกล้าสองเครื่องเข้าไปที่ unit ขวดหนึ่งอันจากนั้นเมื่อเข้า unit ขวดเสร็จปุ๊บก็ให้เข้าไปที่ unit เติมที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ทดไว้ในใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า loop เมื่อกี้ก็คือทำสองที่แล้วถูกไหมจากนั้นเราย้อนกลับมาดูตรงนี้ครับ นี่ unit เก็บเมล็ดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เป็น sand leaf ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นดอก buckwheat นะครับผม loop เหมือนกันเลยนะแล้วก็ให้เข้ามาตรงนี้จากนั้นให้เข้ามาที่ unit บดย่อยตรงนี้นะครับแล้วก็ต่ออีกสองสายพานเข้ามาที่เครื่อง unit ปั่นผงอย่างที่ ทุกคนอาจจะยังไม่ลืมหรืออาจจะลืมไปแล้วนะครับก็คือ unit ปั่นผงใช้อัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะครับผมก็คืออ่าผงสองใช่ไหมอันนี้ก็ผงสองเหมือนกัน แล้วก็ผงเหลืองอีกหนึ่งเข้าไปก็จะกลายเป็นผงแดงยาใหญ่นะครับแล้วก็ต่อเข้าไปใน unit เติมซึ่งอัตราส่วนของอันนี้จะเป็นสิบต่อสิบหรือนับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับมันจะใช้ขวดสิบแล้วก็ผงแดงสิบใช้เวลาสิบวิในการสร้างแต่ว่าทุกๆสิบวิเราจะใส่เข้าไปได้เครื่องละห้า นะครับผมก็เลยทำเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น เครื่องละห้าก็จะเป็นสิบ สิบพอดีก็คือทุกๆสิบวิก็จะผลิตหนึ่งแผงพอดีแล้วก็เข้าคลังโปรโตคอลไปจบซึ่งผมทำแบบนี้กับทุกเมืองเลยนะแล้วก็เสาไฟที่ตั้งตรงนี้เอ่อมันคือเสาไฟสำหรับ จริงๆเออเอาเสาไฟไว้นี้ก็ได้ทำแปลนเสร็จเราก็ไม่ให้เขาย้ายเสาอะไรวะนะก็จะประมาณนี้เดี๋ยว save เดี๋ยว save ให้ใหม่ตอนทุกคนได้แปลนไปทุกคนจะไม่ต้องมาย้ายเสาไฟนะครับไม่พูดใหม่แล้วนะพูดใหม่ไปหลายรอบแล้วตอนที่อัด <laughs> เออ ตรวจสอบไปกัน นะเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้กับทุก เมืองเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อทางผ่านหุบเขาใช่ไหมสวนวิทยาศาสตร์ออริจิเนียมแล้วก็ที่ราบสูงนี่สามเมืองสามจุดนี้จะเป็นจุดที่เรามีโรงงานเพิ่มใช่ไหมต่อมาผมจะมาพูดถึง แร่นะครับเพราะว่าเอ่อหลาย Comment นะครับพูดถึงกันเรื่องที่ว่าแร่ไม่พอนะครับก็จะมาเปิดห้องว่าแร่อยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ขุดได้กี่แต้มทุกคนขุดครบจริงไหมหรือว่ายังไงนะฮะซึ่งวิธีการก็นี่นะครับไปที่ map ก่อนใช่ไหม เสร็จปุ๊บซ้ายล่างนี่ครับเห็นไหมแท็กทำเครื่องหมาย นะให้เรากดล้างทั้งหมดแล้วก็เลือกเป็นแนวแร่นะครับ นี่เราก็จะเห็นทั้งหมดว่าแร่ใน map มีที่มีกี่ที่ซึ่งที่ทางผ่านหุบเขามีสองที่ นะสองที่นี้ซึ่งเป็น แร่ม่วงสองจุดตรงนี้แล้วก็แร่ออริจิเนียมห้าจุดตรงนี้นะครับเมื่อถึงเลเวลสิบสองนะถ้าใครยังเวลไม่ถึงมันอาจจะปิดอยู่นะครับก็ต่อไป ที่ศูนย์กลาง เหมือนกันครับที่ศูนย์กลางก็จะมีหกจุดนะครับผมโดยตรงนี้จะต้องเดินไปเปิด map นะครับหรือไม่ก็ไปทำ quest ซึ่งมันจะมี quest หนึ่งที่จะพาไปถึงนะครับทางทางข้างล่างนี่นะหมกหมกอยู่นะเนี่ยตรงนี้จะได้เอ่อแร่ออริจิเนียมทั้งหมดห้าจุดเลยนะถ้าเลเวลสิบสองแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ห้าจุด นะใกล้ๆกับฐานใหญ่เรานะครับตรงนี้ที่เกมสอนนะครับสองจุด แล้วก็ตรงนี้ที่เกมสอนเหมือนกันสำหรับ Amethyst นะครับหกจุดตรงนี้อีกห้าจุดของออริจิเนียมนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ตอนแรกมันจะปิดปิดอยู่นะครับผมรู้สึกว่าเมื่อผ่านไปถึงจุดจุดหนึ่งนะเราจะสามารถเดินเข้าไปได้ผมเพิ่งเห็นตอนคิดจะเดิน map เล่นนะครับผมก็เลยเดินเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็ตรงนี้จะมีแร่เฟอร์เรียมสองจุดซึ่งคิดว่าน่าจะสักระยะหนึ่งเลยครับนะกว่าจะเข้ามาเปิดตรงนี้ได้สำหรับ map ศูนย์ส่วนกลางนะอ่ะต่อมานะครับผมเอ่อเหมืองหินอับเร นะครับจะมีตรงนี้ amethyst สองจุดแล้วก็เอ่อตรงนี้เป็น amethyst อีกสองจุด เหมืองอับเรนะครับผมหลายคนอาจจะมีปัญหานะครับว่าเอ้ยเราจะเชื่อมไฟมาจากไหนนะครับผมใช่ครับมันโหดแบบนั้นแหละนะฮะก็คือเห็นไหมสายไฟมาจากนี่ซึ่งก็คือ นี่ครับ <laughs> เชื่อมมาจาก เอ ไอ ซี แกนหลักนั่นเองนะครับผมเชื่อมมาจาก เอ ไอ ซี แกนหลักนะเนี่ยมันต้องเชื่อมผ่านเข้ามาในฐานฮับใหญ่แล้วก็เชื่อมต่อไปแล้วก็เชื่อมเข้าถึงจะเชื่อมเข้าเมืองหินอาบเรได้นะครับพอเราเชื่อมเสาไฟเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยมาขุดก็ได้หรือว่าถ้าใครแบบว่าอุ้ยขี้เกียจเชื่อมสายไฟจังเลย คุณก็จะต้องเปลี่ยนจากขี้เกียจเชื่อมสายไฟเป็นขยันไปเก็บนะครับผมด้วย สิ่งนี้ทุกคนอาจจะลืมหรืออาจจะยังไม่ลืมแต่นี่มีอันนี้ช่วยนะครับผมถ้าเกิดไม่อยากต่อเสาไฟนะเนี่ยมันจะมีแท่นขุดออริจิเนียมแบบพกพานะครับสามารถขุดได้อยู่แต่ก็จะต้องไปเก็บเองเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมแท่นขุดประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับกริดพลังงานนะครับก็คือวางขุด แล้วพอมันเต็มไปเก็บเอง ซึ่งก็ ขึ้นอยู่กับทุกคนเลยครับว่าทุกคนอยากไปเก็บเองหรือว่าจะนอนตีพุงอยู่บ้านนะครับต่อมาที่ศูนย์วิทย์ ก็จะมีทั้งหมด สี่จุดนะ นี่มีตรงนี้ได้ เอ่อเฟอร์เรียมสองตรงนี้ได้เฟอร์เรียมอีกหก นะครับแล้วก็ตรงนี้ได้ออริจิเนียมสอง แล้วก็ในนี้ ได้ เอ่อเฟอร์เรียม อีกห้าจุดแล้วก็ตรงศูนย์วิทยาศาสตร์เนี่ยครับก็จะต้องเชื่อมเสาไฟไปต้นสายกำเนิดแร่เหมือนกันนะครับเนี่ยก็เราก็เชื่อมไปทางเส้นทางริมผานี่ไปนะครับเชื่อมไปเพื่อที่จะมาทำการขุดที่นี่นะครับซึ่งที่นี่ก็จะมีโอ้โหเนี่ยตรงนี้คือจุดเฟอร์เรียมฉ่ำๆนะครับผม นี่ตรงนี้เฟอร์เรียมสองจุดตรงนี้เฟอร์เรียมอีกสอง ตรงนี้ได้ออริจิเนียมสอง ตรงนี้เฟอร์เรียมห้า ตรงนี้เฟอร์เรียมอีกสอง ตรงนี้เฟอร์เรียมอีกสอง แล้วก็ตรงนี้เฟอร์เรียมอีกห้านี่ตรงนี้จะได้เฟอร์เรียมจุกๆเลยนะครับเนี่ยต่อพลังงานก็จะมาจากเอ่อค่ายวิทยาศาสตร์ออริจิเนียมนะแต่ถ้าใครจะอยากเชื่อมมาจากที่ราบสูงพลังงานก็ต้องผ่านเนื้อเรื่องมาก่อนนะครับจากที่ราบสูงพลังงานมาน่าจะได้นะครับผมไม่ชัวร์เพราะผมไม่ได้ไม่ได้เชื่อมนะเนี่ยแล้วก็ที่ราบสูงพลังงานนะครับผมตรงนี้ map สุดท้ายของเราแล้วมีทั้งหมด สอง สาม สี่ ห้า หก หกจุดเหมือนกันนะครับผมโดย เอ่อตรงนี้จะมีเฟอร์เรียมสองจุด ตรงนี้เฟอร์เรียมอีกสองตรงนี้เฟอร์เรียมอีกสอง ตรงนี้เฟอร์เรียมอีกห้า ตรงนี้เฟอร์เรียมอีกห้าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเฟอร์เรียมเหมือนกันสองแบบสุดท้ายแหล่งเฟอร์เรียมจุใจทำให้เราผลิตแบตเตอรี่สิบแปดแล้วก็ยาใหญ่สิบแปดได้อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ อีกห้าจุดแต่ว่าที่พูดที่หลังเพราะว่าตรงนี้นะครับจะต้องผ่านเนื้อเรื่องที่หมาป่าวูฟการ์ดของเรานะครับเขาจะมีเนื้อเรื่อง
新しい任務か。
ส่วนตัวที่ยึดโยงกับจุดตรงนั้นนะครับผมก็ให้ไปดูเนื้อเรื่องพี่ชายเขาได้พี่ชายเขาหล่อมากนะครับ ก็จะมีเท่านี้สำหรับแร่นะครับผมซึ่ง จุดอื่นๆก็ เราก็จะลากสายไฟไปบ้างเพื่อที่จะปลด อย่างเช่นสถานีรีไซเคิล ของหายากแร่หายากใช่ไหมแล้วก็จะมี จุดขนส่ง นี่ node คลัง ส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามลาก zipline นะครับ zipline กันเพื่อให้มาที่จุดขนส่งใช่ไหมเพื่อที่เราจะได้เดินทางขนส่งสะดวกกับ สถานีรีไซเคิลที่เอาของพวกนี้ไป up ไอ้ไอ้ข้างบนชื่ออะไรนะตี้เจียงนะครับเราก็จะพยายามเชื่อมเชื่อม node เพื่อให้ไปแบบเอาของจากนกฮูกหรือว่าส่งของไปไปที่ตี้เจียงนั่นเองนะครับก็จะประมาณนั้นนะและนี่ก็คือน่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วสำหรับหุบเขา ไอ วี โหมดโรงงานนะครับผมว่า เราต้องทำอะไรบ้าง นะอันนี้คือทั้งหมดที่ผมทำแล้วผมจะทิ้งไว้แบบนี้แล้วนะครับผมเพราะว่าต่อจากนี้ไปจะเป็นอูหลิงแล้วใช่ไหม ก็จะประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้อาจจะมาช้ากว่าช่อง ช่องอื่นไปแล้วก็ได้แต่ว่า ก็อยากให้มันครบถ้วนจริงๆนะครับผมก็เลยทำมาประมาณนี้ซึ่งกว่าจะครบถ้วนได้ผมก็ช้ากว่าคนอื่นไปเยอะก็ใครที่ชอบอะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันไว้ให้ด้วยนะครับผมผมจะพยายามเข็นคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ไหวแล้วปวดหัวก็มาดูได้นะครับผมส่วนใครที่ทำโรงงานแล้วมีอะไรที่อยากจะแบ่งปันก็สามารถแบ่งปันกันได้เช่นเดียวกันนะครับผมฝาก Comment ไว้ด้านล่างได้เลยผมอ่านทุกเมนต์แน่นอนนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าตอนนี้ก็ บ๊ายบาย เจอกัน